อ่ะโอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองนะในช่องโคตรหยองนะผู้ชมนะครับ วันนี้คลิปบ่ายนะครับ ก็อยู่กับเกม Fortune Rabbit นะครับตระกูล Fortune มาแล้วท่านผู้ชมหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานเลยนะท่านผู้ชมขอไม่ไม่ขอมานี่ผมลืมแล้วเนี่ยอ่ะโอเคนะครับขอมาก็จัดไปแล้วกันนะครับ กับเกมนี้นะครับ เจ้ากระต่ายของเรานะผู้ชมนะขอ bet สองก่อนเอารอบหมุนสักพักนะฮะเออใครเข้ามารับชมฝากกดไลค์ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็รับชมคลิปให้สนุกแล้วกันนะครับอุ้ยรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับอ่ะโอเค ไม่หน่วงมากเนาะที่ดูคลิปอยู่รู้สึกหน่วงไหมไม่หน่วงเนาะโอเค ไม่หน่วงแล้วนะครับ ไม่ไม่หน่วง ไม่หน่วงในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามาหายหน่วงแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ผมเนี่ยมีวิธีนะครับก็คือเข้าเข้าออกออกเหมือนที่ผมบอกอะท่านผู้ชมแต่ว่ามันจะขัดใจนิดนึงก็คือเราอุ้ยเราเข้าเข้าออกออกบ่อยเกินเราจนเราบางทีเราจะรู้สึกหงุดหงิดไปเลยแหละนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะลองดูแล้วกันส่วนตัวผมก็นะ <laughs> ก็ก็ต้องก็ต้องเล่นอ่ะ มันจำเป็นต้องเล่นอ่ะ ผมก็เลยต้องทำนะฮะก็เลยจะเห็นว่าอันนี้บ่อยๆหน่อยนะครับผมอืมเดี๋ยวนะผมปรับหน้าผมก่อนอืมผมก็จะออกเข้าๆบ่อยๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้เล่นมันไม่หน่วงอุ๊ยโอเคว่ะโอเคว่ะแต่มันก็มีหน่วงอยู่ แต่ว่าผมว่าดีขึ้นละ ปกติมันจะเร็วกว่านี้ไหมมันจะสับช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 ับเลยไหมเกมเนี้ยนะตระกูล Fortune โอ้ยเดี๋ยวผมไปต่อที่ Fortune อ่า Fortune โอ เอ็กซ์ ให้นะครับ ก็วัวทองแล้วก็อีกหลายๆ อีกหลายๆ อันเลยนะ Fortune นะครับตระกูลสามริวนี่แหละนะครับ ก็รอหน่อยนะท่านผู้ชมนะเล่นให้ดูทุกทุกทุกอันเลย ทุกเกมเลยนะครับอืมมา bet สามต่อเลย วันนี้ผม ตอนแรกผมก็บวกแหละนะครับผมเอาไปเอามาผมก็เสียแล้ว <laughs> เออ ตอนแรกผมก็บวกแหละ แต่เอาไปเอามาผมก็เสียแล้วแหละตอนนี้นะครับ ก็ไปเสียเพราะซื้อไปเรื่อยนั่นแหละ แม่งหัวร้อนดันไปเติมเพิ่มไงนะครับ ไม่มี limit ของตัวเอง อุ้ยเท่าไหร่วะเนี่ยสี่สิบห้าบาทเขียวมาก อืม ไม่ได้เล่นนานเลยอ่ะ โดดยากไหมช่วงนี้ท่านผู้ชม คอมเมนต์กันได้นะครับ คอมเมนต์พูดพูดคุยกันได้ ก็ดูเพื่อความสนุกนะครับ ดูเพื่อความบันเทิง อย่าไปเล่นตาม อย่าทำตามนะครับ ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะ อุ้ย มา สามร้อยสี่สิบหก perfect สุดยอดมาก แต่ว่าก็โอเคนะ ขึ้นมาได้ขนาดนี้นะ จาก สองร้อยห้าสิบ นะ ได้ตั้ง ห้าสิบ บาทนะ <laughs> ประชดประชดอ่ะเรื่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนผมว่าเราอาจจะคาดหวังจาก นิดๆหน่อยๆด้านนอกไม่ได้เนี่ยต้องมาหวังกับให้มันโดดเนี่ยนะครับเนี่ยก็ไม่โดดสักทีไงนะครับเออเพราะด้านนอกมันก็มันก็แตกโหดได้แหละแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะมามุกไหนนะครับถึงจะแตกโหดได้เอออาจจะต้องแบบ ตำลึงทองเนี่ยเงินลงแบบเนี้ยเงินลงแบบเนี้ยเอ้ยหกสิบสามบาทบ่อยมากเลยว่ะ ชุดเดิมไหมน่ะมันไม่ชุดเดิมอะแต่ว่ามันหกสิบสามบาทบ่อยมากนะ เออจริง <laughs> นะครับแม่งหกสิบสามบาทบ่อยมาก คือจ่ายอยู่ประมาณนั้นอะ มันก็มันก็ไม่ใช่หน้าเดิมแหละแต่ว่ามันรายจ่ายมันคล้ายๆเดิมเออไม่ใช่อะไรวะยอดเงินที่มันให้เรามามันคล้ายๆเดิมนะ ไม่คล้ายอ่ะมันเท่าเดิมเลยอ่ะ <laughs> เออ เนี่ยมาเท่าไหร่หกสิบหกไว้รอบนี้เออเยอะขึ้นมาตั้งสามบาท นี่ไงมาอีกสิบสองบาท ไม่โดดสักทีว่ะ หาจริงๆนะไม่โดดสักทีอ่ะนะ โดดสักทีเดี๋ยวพี่ชาย ไก่ลงมาเอามาเออมารอบนี้แหละเออมาโดดสักทีนะครับ โอเค มามามา สี่นาทีว่ะห้านาทีอุ้ยสองร้อย ไม่ลงว่ะโอ้โหเราไม่ลงเลย อาตัวอาใบโอ้โห เฮียยังกากเลยว่ะ โอ้ เฮ้ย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  โอ้โหนึกว่าจะได้ศูนย์บาท โอ้โหให้เท่าไหร่อ่ะสามสิบ แตกนอกเยอะกว่า นะครับแตกนอกเยอะกว่าโอ้ จะบ้า โอ้โหแล้วคืนทุนละ ไม่ไปแล้ววะอุตส่าห์โดดได้ อืม โอ้ ไปต่อก่อน นะครับ เออไม่โดดอีกเหมือนเดิม อือ เออใจจะขาดตายห่าแล้ว <laughs> เออโอ้ แม่งไม่โดดเลยวะ แข็งโป๊ก นะครับแข็งโป๊กเลย โอ้เหลือร้อยหกสิบ ไม่ไหวนะเนี่ย โอ้ มา อีกสักรอบ อีกสักรอบนะครับ มากล้องดับไปแล้ว อ่ะ มา เออ ดีๆนะรอบนี้ รอบนี้ขอดีๆนะ เฮ้ย ไม่เข้าสักทีอะนะ เออ หมุนทิ้งหมุนขว้างไปได้นะครับ เออ เท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ประมาณนั้นแหละ ทำไมไม่โชว์ให้ดูวะ เฮ้ย สองร้อย อืม อ่ะ ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ บาทตอนเนี้ย อู้ ได้อยู่ ได้อยู่ แปดสิบ ได้อยู่ มา มา สุดท้ายเว้ย ไม่ได้ โอเค อ้าว สุดท้ายของจริง เมื่อกี้ดูผิด มาเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เต็มคาราเบลนะครับ นี่ไง สองร้อย โอเค ได้อยู่ มาเว้ย สองร้อย รอบนี้ ผู้ชมกลับมา อยู่ในเส้นทาง จะโดดก็ยึกยึกยักยักนะ เออ คนยิ่งเสียเสียอยู่เนี่ย <laughs> คนยิ่งเสียเสียอยู่เนี่ย นะฮะ โอ้อ่า เบทห้า เบทห้า เพิ่มเบทหน่อย ไปแม่งดูดอย่างเดียวเลยวะสวย ร้อยหนึ่งก็เอาเว้ย มาครับ อ่ะ ตอนนี้ แปด นาทีแล้ว ท่านผู้ชมเข้ามารับชมฝากกดไลค์ฝากติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็รับชมคลิปให้สนุกนะครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะผม คอนเทนต์จะทำขึ้นมาให้ได้รับชมเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม เออ นี่พูดแบบว่าเยินๆ <laughs> เอามา ตรงนี้เรามาได้นิดหน่อยว่ะ ก็ยังดีอะที่มันไม่ยอมยังไม่เสียนะครับ เออ มันก็มีมีบวกมาบ้างนะ ทำให้รู้สึกว่าได้เล่นต่อได้อยู่ ได้มีได้หวังได้ลุ้นต่อนะ ไป แปดสิบหมุนดิเผื่อมาวะ ผมไม่อยากกดปิดเทอร์โบเลยนะ ผมกลัวว่ามันจะกลับไปหน่วง เพราะงั้นขออนุญาตท่านผู้ชมแล้วกัน ใครที่ขอแบบว่าชอบปิดเทอร์โบนะ ผมก็ขอเว้นไว้ก่อนในช่วงนี้นะครับ บางทีผมกดปิดเทอร์โบปุ๊บ ริวมันไม่รู้อ่ะ มัน มันจากที่มันเราเจอตอนที่มันไม่หน่วงแล้ว พอเราปิดเทอร์โบปุ๊บมันกลับไปหน่วงเลยอ่ะ ผมก็เลยไม่อยากปิดปิดเปิดเปิดนะครับ ก็ขอเล่นแบบนี้ไปยาวๆก่อนนะ คือผมคืนทุนนะตอนเนี้ย มันไม่แตกเลยเว้ยท่านผู้ชม มันแตกขึ้นไป แล้วมันก็เอาเราลงมา คือมันจะไปไหนรอดวะเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย เอามา โดดว่ะ โอเค โดดว่ะ สวย ร้อยหนึ่ง เอาดิ ทำไมยอดมันยังคงค้างแบบนี้ มันเป็นมานานแล้วนะ มันไม่แก้สักทีสิท่านผู้ชมดิ เราได้เยอะกว่าร้อยสามห้าแล้วป่ะนะครับ แต่ว่ามันไม่ขึ้นใช่ไหม ดูนะมันจะรวมให้ เห็นไหม อันนี้ขึ้นอ่ะ แล้วมันจะไปรวมทีเดียวให้เราท่านผู้ชม มันเป็นมาตั้งแต่เปิด เปิดเกมมาแล้วนะ เปิดตัวเกมนี้มานะ ไม่ ไม่แก้สักทีนะ มันบั๊กบ้าง มันเป็นบ้าง ไม่เป็นบ้างนะ เออ พี จี นะอันนี้อยู่ที่ พี จี นะครับ ไม่แก้สักทีนะ บางทีก็ไม่เป็นนะ เออ บางทีก็ไม่เป็น แต่ก่อนเล่นบ่อยอยู่ โอ้โห อ่า โอเค ได้เท่าไหร่เนี่ย สองร้อยหกสิบห้า โอเค มา รวมเข้าไป ห้าร้อย โอเค มาเว้ย ใกล้ความเป็นจริง ท่านผู้ชม ใกล้ความเป็นจริง ครึ่งหนึ่งละ ขอพันหนึ่งอะ ครึ่งหนึ่งละตอนนี้ โอ้ สวยมาก อุ้ย คอมโบเรื่อยๆ มาดิ ทีละร้อยก็เอาดิ ทีละร้อยก็เอาดิ นะครับ โอ้ อุ้ย เชี่ย มาอีกแล้ว ใส่เป่ามาเลย นะครับ นี่ไง มาอีกแล้ว อืม เฮ้ย มาอย่างนี้โอเคนะ มันมาแบบว่าอย่างเงี้ย ดีกว่าโดดด้วยซ้ำอ่ะ มาทีละห้าสิบหกสิบอ่ะ จริง โอ้โห โคตรเอาว่ะ แตกเถอะ แตกเติมนี่แหละ ขี้เกียจเติมอีกละ อืม โอ้โห ผมชอบว่ะ ผมชอบที่มันเป็นอย่างเงี้ย มันได้เรื่อยๆอ่ะ เนี่ย ไม่ต้องโดดก็ได้ เนี่ย หน้าริ้ว หน้า หน้า หน้าลายเปลี่ยนไปแล้วนะ ความรู้สึกไหม ท่านผู้ชมรู้สึกไหม จากตอนแรกที่แบบว่าทุนเราอยู่ สองสามร้อยอ่ะ ไม่ขึ้นไม่ลงสักทีอ่ะ ตอนเนี้ย โอ้เนี่ย หน้าลายเปลี่ยนไป หน้าเดิมปะเนี่ย เอี้ย คล้ายๆเดิมนะ คล้ายๆเดิม อืม มาดิ มาดิ กดค้างนี่เหี้ยมัน แตกไม่แตกเนี่ย ผมที่ชอบพูดคำว่าหน้าเดิมบ่อยนะ <laughs> ทั้งที่มันก็ไม่ได้หน้าเดิมหรอก ผมพูด มันติดอ่ะ มันติดมาจากตอนที่มันบั๊กเยอะๆนั่นแหละท่านผู้ชม ผมก็เลยติดปากผมไม่หายไปสักทีนะครับ จริงๆมันหาย มันไม่ค่อยมีแล้วนะ บงบงบักบักเนี่ย ไม่ค่อยได้หงได้เห็นแล้วนะครับ แล้วมันติดปากผมมาไง ผมก็เวลามันแตกใกล้ๆกัน ผมก็ชอบพูดว่าหน้าเดิมตลอดเลยนะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เฮ้ย แต่เขาคงไม่เยอะอะ ไม่เยอะ <laughs> แต่ว่ามันเข้าเกือบเต็มไง แต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับ มีห้าสิบอยู่ข้างบน เฮ้ย เก้าร้อย <laughs> อุ้ย เชื่อแม่งของจริงว่ะ ไหลน้องโคตรดีว่ะ คือหน้าลายมันเปลี่ยนไปเลยนะเว้ยท่านผู้ชม เออ จากที่เหมือนที่ผมพูดอะ ตอนเริ่มต้นอะ เริ่มคลิปมันยังขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง พอมันมาแตะขึ้นมา เจ็ดแปดร้อยได้แค่นั้นแหละ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ คือเข้าดีเลยอะ เข้าบ่อย แตกนอกบ่อยมาก เออ อันนี้ผมพูดจริงๆนะเว้ย มันสุดยอดมากเลยว่ะ อืม เอ้า ผมว่าจะพอแล้วนี่หว่า เอ้า โดดว่ะ อะ โอเค ผมว่าน่าจะถึงนะ รอบนี้ โดดรอบนี้ผมว่าผมจะพอเลยแล้วกัน ถ้างั้นนะครับ เนี่ย ได้มาแล้วเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้ คิดว่าน่าจะได้กลับไปที่ หนึ่งพัน แล้วก็ผมก็จะพอแล้วนะครับ เออ สามสิบห้าบาท มันไม่โชว์เฉยนะครับ มันเข้าแล้วมันก็บวกให้อยู่ แค่มันไม่โชว์เฉย นี่ อุ๊สองร้อยห้าสิบ บวกอีกร้อยห้าสิบ สามร้อยเป็นสี่ร้อย โอ้โห มีทะลุสี่ร้อยแล้ว โอ้โห มาอีกห้าสิบ เออ เจ็ดร้อยหกสิบ เอาดี แบบนี้ก็พอเลยแล้วกัน พันเจ็ด วู้ฮู้ โอเคนะครับ โอ้โห กันนานๆกลับมาเล่นทีก็เฟี้ยวฟ้าวอยู่เหมือนกัน ถึงแม้เกมจะหน่วงบ้างนิดหน่อย แต่ก็แตกได้นะครับ แล้ววันนี้ผมบวกแล้วเนี่ย กลับมาบวกแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมนะครับ จากที่เสียให้ซื้อไปเรื่อยกลายเป็นว่าจากบวกก็กลายเป็นลบพันสองใช่ไหมนะครับ มาเล่นรอบบ่ายนิดๆหน่อยๆเนาะ อื โอ้ย ก็ไม่ถึงกับบวกนะ แต่ก็บวกอยู่ประมาณ สองร้อย นี่แหละ สองถึงสามร้อย สองร้อย เออ บวกอยู่ประมาณ สองร้อย นี่แหละนะครับ อ่ะ โอเค อย่างน้อยก็บวกแหละนะครับ โอเค หน่วงหน่อยแต่แตกนะนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ วันนี้ก็ได้เห็นหลายๆ มุมมองนะ ไม่ว่าจะเป็น ลายเกมที่มันเปลี่ยนไปในช่วงท้ายนะ ผมเห็นชัดเลยว่าแรกๆดูไม่ดีเลย ดูแย่แต่หลังๆ ลายเกมเปลี่ยน ลายเกมเปลี่ยนซะงั้นแตกนอกบ่อยมากนะครับ เออ นะฮะ ก็อีก อีกหลายๆตระกูล Fortune เดี๋ยวผมจะไปไล่เล่นให้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามกันด้วย บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันนะครับ อย่าไปเล่นตาม อย่าไปทำตามนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ เจอกันครับ บ๊ายบายครับ